อ่าจากวัดนะเราก็นั่งรถมาประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบนาทีนะครับจะมาถึงที่จุดจอดรถ เนเวอร์แลนด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถบัสนะครับ จากนั้นก็มารอรถ shuttle bus นะครับจะเป็นรถรับส่งของเนเวอร์แลนด์นะครับ เข้าเป็นคอกๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่านั่งไปประมาณสัก ไม่ถึงห้านาทีนะเพราะนู่นเนเวอร์แลนด์อยู่ตรงนู้นนะครับ ไกลๆนั่น เห็นอุปกรณ์การเล่นนู่นไกลๆ อ่าตอนนี้ก็กำลังนั่ง shuttle bus นะครับไปเนเวอร์แลนด์นะครับ ไม่ไกลนะจากจุดจอดรถ
อันนี้ต้นต้นแปะกล้วยต้นแปะกล้วย
ผ่านแปะก๊วยกำลังเปลี่ยนสีด้วยนะช่วงนี้
ที่เขาจะปลูกปลูกแบบไม่ดูดอากาศพิษไงพี่ไม่ได้ว่า
จากจุดจอดรถนะ ซื้อตั๋วเสร็จนะเราก็เดินมาเพื่อจะนั่งกระเช้าไปด้านล่างนะครับด้านล่างของเขานะครับเพื่อไป เริ่มต้นด้านล่างแล้วก็ค่อยๆจะทยอยที่เอาเดินขึ้นมาเพื่อมานั่งรถกลับด้านบนอยู่ดีนะครับจะดีกว่า อ่าตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณกระเช้าแล้วครับกระเช้าก็นั่งได้ประมาณสี่คนนะครับ
เนี่ยรถไฟรางไม้ที่ได้บอกอะค่ะ
อ๋อนี่ไฮไลท์นะ
ตื่นเต้นที่สุดแล้วรอบแล้วรอบแรกมันจะหวาดเสียว
รอบหนึ่งสามนาทีเองเหรอครับ
สามนาทีเอง
เออแต่มันก็เร็วจริงนะ <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็กำลังนั่ง กระเช้านะฮะลงไปด้านล่างนะเพื่อจะเล่นด้านล่างก่อนแล้วค่อยๆเดินขึ้นมาเอ๊ะมันจำเป็นต้องเดินขึ้นมาไหมครับก็คือนั่งขึ้นมาเหมือนเดิม
นั่งขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคิวรอยาวนะคะเราสามารถเดินขึ้นมาได้
อ๋อ อื
อ่ามันก็จะเหนื่อยหน่อย
ม อ๋อผมนึกว่า เที่ยวด้านล่างแล้วมันเดินขึ้นมานี่ก็จะมีเอ่อ
มีเครื่องเล่นรายทางค่ะใช่มีค่ะมี
อะไรเครื่องเล่นไล่ๆอ๋อมีใช่ไหมครับอืม อ่าหลังจาก เข้าแถวแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นบัตรคิวนะครับ บัตรคิวเวลาของผมก็จะประมาณ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบนะครับวันนี้คิวไม่ยาว จากนั้นก็เดินตามทางมานะครับที่แถวแถวรางรถไฟนะครับ ตอนนี้จะเป็นรางไม้นะครับ รางไม้ ไม้ทุกอย่างเลยนะครับมีแค่ น็อตเท่านั้นนะที่เป็นเหล็ก ตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้ามาดู สัตว์ที่หายากตัวหนึ่งในโลกนะครับ ชื่อว่าไลเกอร์ จะเป็นการผสมระหว่าง สิงโตกับเสือ เดี๋ยวไปดูตัวจริงกัน อ่าการเข้าชมไลเกอร์นะครับหนึ่งก็เข้าแถว รอคิว อ่านั่งรถบัสนะครับชม น่าจะเป็นลักษณะเหมือนสวนสัตว์เปิดนะ เราก็อยู่ในรถเป็นหลัก อ่าอันนี้เข้าไปชมแล้ว
이들은 이렇게 눈
ตัวแรกที่ เห็นนะครับ
서 자기 영역 감시도 하고요.
อ่าก็จะเป็นเสือขาวนะครับเสือขาว
사냥해야 밀정물들을 위해서 먹기도 합니다. 대형 고양이과 동물들이 바로 개체들이죠.
โอเคกำลัง นอนอยู่เลยมีหลายตัวนะช่วงแรกนี้
개코는 전 세계적으로 약 이백여 마리가 생존해 있는 희귀동물입니다.
อ๋อพอดี
사자 같은 무리 활동을 하고요. 오 개 사회로 이루어져 있죠.
อ่าจากเสือขาวก็จะเป็น ตัวไฮยีน่านะ
좁은 고기를 먹고도 소화를 시켜낼 수 있을 정도의 강력한 소화력을 가지고 있습니다.
ครับ สัตว์ล่า เนื้อในแอฟริกาในกำลังนอน
뼈도 씹어서 먹을 수가 있을 정도예요.
อ่าจากไฮยีน่าก็จะเป็นสิงโตนะอันนี้ตัวเมียนะครับ
평소에 무섭지 않아요. 네, 상상으로 같이 붙어 있습니다.
ตัวผู้อยู่ด้านหลัง
네, 사이로 수영장을 할 만큼 만남 초식 동물들이 살고 있어서 사육자 분들도 걸어다닐 수가 있는 걸 볼 수가 있어요.
ช่วง นี้ช่วงกลางวันก็สิงโตก็นอนอย่างเดียวครับไม่มีอะไร มาก
또 낼 수 있는 애는 일 톤이나 되게 됩니다.
อ่าจากกรงสิงโตนะก็จะมากรง
시력도 굉장히 좋아요.
เสือนะก็ นอนกลางวัน
사람의 힘도 있는 걸 볼 수가 있어요.
จากกรงเสือก็จะมากรงหมี
네 살 정도 되면은 다 크게 됩니다.
นะครับ อ่าอันนี้ก็รถก็มาจอดที่กรงหมีนะก็จะมีการ
수컷이고요. 다리가 많이
ให้อาหารด้วยครับให้เขายืนนะครับ
좋아하는 거 웅이는 또 이렇게 앉아서 앞발을 모아서 기도도 해요.
ใช้เวลาเที่ยวชมประมาณสิบห้านาทีนะครับรอบหนึ่ง ออกมาก็จะเจอร้านขายของที่ระลึก